คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ถ้าน้องอายุ 6 ปี อย่าดูคนเดียว ไปเรียกเพื่อนที่อายุ 6 ปีมานั่งดูด้วยกัน จะได้ครบ 12 ปี เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
กบยางเกม GGM นะครับผมสีเลมอนนะครับ ส่งใหม่นะครับ ตัวละ50 บาทนะครับผม กัดส่งวัดนะครับ อยู่แน่นอน เหนียวนุ่มชุ่มกระเดือกนะครับผมตัวก็ไซส์ปลาเกลือตัวเล็กๆนะครับโอเคนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมกบยางเกม GGM นะครับผมนี่ นะครับกบยางเกม GGM นะครับผมสีเลมอนนะครับ นี่หมายธรรมชาติครับ ลากๆตบเลยนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับผม GGM Fishing TV นะครับ อย่าลืมติดตามผลงานแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเค กบยาง เกม GGM สีเขียวนะครับผม เลือด กรบเลยนะครับ ก็หมายธรรมชาตินะครับผม นี่ นะครับไฟสวยเลยนะครับดู ฝากผลงานไว้ด้วยครับ นานๆทีได้ออกตกปลานะครับ ตัวแรกของวันนะครับผมสุดยอด ไฟสวยฝากไว้ด้วยครับ ครับกบยางเกม GGM นะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สีส้มนะครับ กับหมายนี่นะครับ ธรรมชาตินะครับผมนี่ นานๆทีได้ตกนะครับ ใส่ปลาเกลือนะครับผม สุดยอดนะครับ ตัวละ50 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ GGM Fishing TV หรือว่า Facebook ชัยมงคลเสือเมืองภาษาอังกฤษนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วย ตัวที่2ครับกบยาง GGM นะครับนู่นตัวแรก ที่เดิมนะครับ นี่หมายธรรมชาตินะครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ กบยาง GGM สีส้มนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ตัวละ50 บาทนะครับผม สุดยอดนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย ตัวที่2ที่เดิมกบครับผม กบยาง GGM กบกินกบครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอ้ครั้งแรกในชีวิตครับที่กบกินเหยื่อยางผม นะครับแอ่งหมายธรรมชาติครับ แล้วก็มีน้องๆ เจ้าของที่ <laughs> เห็นทั้งจัดโอเคครับฝากผลงานด้วยครับนะครับท่านผู้ชม กบยาง GGM Fishing TV นะครับ ตัวเล็กนะครับผมฝากผลงานมาด้วยครับ 3.5 เซน ครับ กบยางเกม GM 3.5 เซนนะครับผม สีส้มครับ นี่ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดครับ หมายธรรมชาตินะครับนี่ โอเคเรื่องนะครับผมฝากช่องนะครับ GGM Fishing TV นะครับ กบยางเกม จีจีเอ็ม นะครับผม ตัวเล็ก นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม นี่ 3.5 เซนนะครับ ไม้เดียวโดนนะครับ ไม้บัวบัวนะครับ ฝากผลงานด้วยครับแล้วก็ช่อง YouTube GGM Fishing TV นะครับผม ว้าว นี่ครับตัวที่2ของหมายนี้นะครับผม ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมตัวเล็กๆนะครับกัดกระจายนะครับผม เหยื่อเกม GGM นะครับ 3.5 เซน นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวละ50 บาทเองนะครับ นี่นะครับสีส้มนะครับโอเคนะครับผม เรียบร้อยครับกบยาง GGM สีส้มเหมือนเดิมนะครับผม 3.5 เซนนะครับ นี่นะครับ สุดยอดครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับตัวละ50 บาทครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ GGM Fishing TV นะครับโอเคนะครับ สุดยอด จำ